ลื่นอย่างงี้
เปลี่ยนแล้วปะ
อืม ขึ้นได้เฉย
เอ่อมีสองอย่างข้ามแบบพาสปอร์ตกับ
เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มลื่น ชุ่มชื่น
ยังไงฟิว
หนัก
หนัก มาก็เอาเลยเหรอ ฮะ โอ้ เลย โอ้โห
ตายว่าอะไรวะ ตายว่าอะไร
ไม่เป็นไรครับโดดนั่นใหญ่เลยบอกงี้ โอ้ยสวย สวยหัว โหแต่กล้องใกล้มากเลยอ่ะ มุมแบบ
ใกล้ชิดใกล้ชิด
ใกล้ชิด มุมใกล้ชิดเกินกลัว นี่ไงผมแหกตรงนี้
อันนี้เหรอ
โอ้ ว้าว นะครับ เนินใหญ่ ยอด ปั่นขึ้นไม่ไหวฮะ
มอเตอร์ไซค์แล้ว
หนักมากเลยอ่ะ
เอาใหม่ดิ ยกใหม่ดิ
หนักอ่ะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดท่วนสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
แล้วดู แล้วดูคนดิคนแค้อ่ะเฮียค่ะ
ครับอันนี้เฟรม